เคล็ดลับความสุขที่ผู้นำทั้งโลกใช้ ผู้นำทั่วโลกมีวิธีการดูแลจิตใจและสร้างความสุขในชีวิตประจำวันอย่างเป็นระบบ พวกเขาเข้าใจดีว่า ความสุขคือปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้ตัดสินใจได้ดีและนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จ ทุกคำแนะนำที่พวกเขาใช้มักจะมาจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวเอง บทความนี้จะเปิดเผย สิบ เคล็ดลับความสุขที่ผู้นำทั้งโลกใช้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและแนวทางให้กับทุกคนในการสร้างสุขภาพจิตที่ดีและมีความสุขในชีวิตประจำวัน หนึ่ง เรียนรู้ที่จะรักและเคารพตัวเอง ผู้นำที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าการรักตัวเองเป็นพื้นฐานของความสุข พวกเขาไม่ต้องพึ่งพาคำชมจากผู้อื่น เพื่อรู้ว่าตัวเองมีคุณค่า ทุกเช้าพวกเขาจะยืนยันกับตัวเองว่า ฉันมีคุณค่าและเป็นเอกลักษณ์ในแบบของฉัน การยอมรับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้สามารถตัดสินใจและบริหารจัดการความเครียดได้ดียิ่งขึ้น พวกเขาใช้เวลาสักครู่ในการมองตัวเองในกระจกเพื่อเตือนใจว่า ฉันคือคนที่สำคัญ นี่คือหลักฐานที่ช่วยให้ผู้นำสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ สอง ฝึกฝนการอยู่กับปัจจุบัน Mindfulness ผู้นำทั้งหลายมักฝึกเทคนิคการอยู่กับปัจจุบัน พวกเขาเชื่อว่าในแต่ละวันมีโอกาสและความสุขที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น การฝึกฝน Mindfulness ช่วยให้พวกเขาลดความวิตกกังวลเกี่ยวกับอดีตและอนาคต พวกเขาจะตั้งใจรับรู้ทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ด้วยวิธีนี้จิตใจจะสงบและพร้อมรับมือกับสิ่งใหม่ๆ นี่คือเคล็ดลับที่ช่วยให้ผู้นำสามารถรักษาความชัดเจนและความมุ่งมั่นในการตัดสินใจได้ สาม ใช้เวลาพักผ่อนและดูแลสุขภาพกาย ผู้นำที่มีความสุขรู้ว่าการพักผ่อนเพียงพอเป็นกุญแจสำคัญในการทำงาน พวกเขาจะให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่มีคุณภาพ และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การดูแลสุขภาพกายจะส่งผลให้จิตใจเบิกบานและมีพลังในการทำงาน พวกเขามักจะกำหนดเวลาในการออกกำลังกายและพักผ่อนอย่างเคร่งครัด ด้วยการรักษาสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อน ผู้นำสามารถเผชิญกับความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ตั้งเป้าหมายและวางแผนอย่างมีระบบ ผู้นำที่มีความสุขมักจะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในแต่ละวัน พวกเขาเชื่อว่าเป้าหมายเล็กๆเป็นแรงผลักดันให้เกิดความสำเร็จในระยะยาว การวางแผนและตั้งเป้าหมายช่วยให้พวกเขามีทิศทางที่ชัดเจน และรู้ว่าต้องทำอะไรในแต่ละวัน พวกเขาจะจดบันทึกเป้าหมายและติดตามความก้าวหน้าของตัวเองอย่างต่อเนื่อง วิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้มีความสุขเท่านั้นแต่ยังสร้างความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองด้วย ห้า ฝึกการคิดบวกและมองหาสิ่งดีในทุกสถานการณ์ ผู้นำที่มีความสุขมักมองโลกในแง่บวก พวกเขาจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า วันนี้มีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง การคิดบวกช่วยให้พวกเขาเผชิญกับปัญหาได้ดีขึ้นและลดความเครียด พวกเขามองหาด้านบวกในทุกประสบการณ์แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก วิธีนี้ช่วยให้จิตใจเปิดรับและรู้สึกขอบคุณในทุกๆสิ่งที่มีอยู่ พวกเขาเชื่อว่าทุกความท้าทายมีแสงสว่างอยู่ในตัวมันเอง หก ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ผู้นำทั้งหลายรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเป็นทรัพย์สินที่สำคัญ พวกเขาใช้เวลาสร้างและดูแลความสัมพันธ์กับทีมงานครอบครัวและเพื่อน การมีคนที่พร้อมสนับสนุนและรับฟังเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ พวกเขาจะใช้โอกาสในทุกๆวันเพื่อแสดงความห่วงใยและแบ่งปันความรัก การแบ่งปันความรู้สึกดีๆกับผู้อื่น ทำให้ทั้งตัวเองและคนรอบข้างมีความสุขมากขึ้น เจ็ด ฝึกการระบายและแสดงออกในทางบวก ผู้นำที่มีความสุขรู้ว่าการระบายความรู้สึกออกมาเป็นสิ่งสำคัญ พวกเขาจะไม่เก็บความทุกข์ไว้คนเดียวแต่เลือกพูดคุยหรือระบายกับคนที่ไว้ใจ การแสดงออกในทางบวกทำให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลายและไม่จมอยู่กับความเครียด การพูดคุยและแบ่งปันประสบการณ์ช่วยให้ได้แนวทางแก้ไขที่อาจไม่เคยคิดถึงมาก่อน นี่คือวิธีที่ช่วยให้ผู้นำสามารถเผชิญกับความท้าทายในทุกวันได้อย่างมั่นใจ แปด สร้างนิสัยที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ทุกวัน ผู้นำที่มีความสุขไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้ พวกเขาเชื่อว่าโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกวันพวกเขาจะหาความรู้ใหม่ๆ ผ่านการอ่านฟังพอดแคสต์ หรือการเข้าคอร์สออนไลน์ การเรียนรู้ทำให้พวกเขามีมุมมองใหม่ๆ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้น วิธีนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตมีสีสัน แต่ยังช่วยให้พวกเขามีความสุข ในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง เก้า ฝึกการหัวเราะและดูแลจิตใจให้เบาสบาย ผู้นำที่มีความสุขรู้จักการหัวเราะแม้ในช่วงเวลาที่มีความท้าทาย พวกเขาไม่เอาความผิดพลาดหรือปัญหาไปมองในแง่ลบมากเกินไป การหัวเราะช่วยลดความเครียดและทำให้จิตใจเบาลง พวกเขาใช้เวลาที่นั่งสนทนาหรือชมมุกตลกเพื่อคลายความตึงเครียด วิธีนี้ช่วยให้พวกเขารู้สึกว่าชีวิตยังมีความสนุก และมีเหตุผลที่ทำให้มีความสุขอยู่เสมอ สิบ ยืนยันกับตัวเองว่า ความสุขอยู่ที่ตัวฉันเอง ผู้นำที่มีความสุขเข้าใจว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่มาจากภายนอก แต่เกิดจากภายในตัวเราเอง พวกเขาเลือกที่จะมีความสุขในทุกสถานการณ์เพราะพวกเขารู้ว่าการตัดสินใจมีความสุขคือทางเลือกของตัวเอง ทุกวันพวกเขาจะบอกกับตัวเองว่า ความสุขของฉันขึ้นอยู่กับฉันเอง และสิ่งนี้ช่วยให้พวกเขามีพลังและความมุ่งมั่นที่จะสร้างความสุขให้กับชีวิตตนเอง ความเชื่อนี้จะช่วยให้พวกเขาสามารถผ่านทุกอุปสรรคได้ โดยไม่ถูกดึงลงสู่ความเครียด สรุป สิบ ความลับของคนที่มีความสุขเหล่านี้ ไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นวิถีชีวิตที่ผู้นำทั่วโลกใช้ พวกเขาเลือกที่จะรักตัวเองฝึกอยู่กับปัจจุบัน และแบ่งปันความรักกับผู้อื่น พวกเขาเรียนรู้จากความล้มเหลว และตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน นอกจากนี้พวกเขายังให้ความสำคัญกับสุขภาพจิต และการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณนำสิบความลับนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน คุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่มีอยู่ภายนอก แต่เกิดจากการตระหนักรู้และยอมรับว่าความสุขอยู่ที่ตัวคุณเอง คุณจะเก่งขึ้นเติบโตขึ้นและพร้อมเผชิญกับความท้าทายในชีวิตอย่างมั่นใจ เพราะเมื่อคุณรู้จักแบ่งปันความรู้และความสุขนี้ ให้กับโลกคุณจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและเปลี่ยนแปลงโลกให้ดียิ่งขึ้นได้